อ๋ออ้าวต้องใส่มาด้วยเหรอ
แม่ งานแรกนะ
ไม่ได้ใส่อ่ะไม่ได้ใส่มา
เออ
ไม่เพราะว่ามันหลวม
อ๋อโอเค เดี๋ยวแก้ไซส์เพราะว่าแหวนมันใหญ่เนาะ
คนไทยคนแรก
ไม่เขาบอกว่าเขาบอกว่าคนละวงกันนะอันนี้แหวนขอเฉย
เออเอาล่ะเอาล่ะ
เอาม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 า
อ่ะเป็นยังไงบ้างกับเรื่องความสวยความงามในวันนี้
นะ
ๆก็ ก็อยากดูแลตัวเองให้ดีขึ้นแหละเพราะว่าแบบหลายๆปีอ่ะเราก็แบบอายุมากขึ้นใช่ไหมมันก็ต้องมีอะไรที่แบบเปลี่ยนไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เอองานเนี้ยเขาก็เป็นเรื่องของฟิลเลอร์ก็จะแบบเติมเต็มในสิ่งที่แบบเอ้ยเราทำให้หน้ามีมิติขึ้นทำให้หน้าดู
ค่ะ อืม
shape ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วงานนี้ก็ตอบโจทย์มาก
อืม
อืม
จริงๆจากพี่พี่วุ้นเองก็ต้องมีตัวช่วยเหมือนกัน
มีสิเราก็อยู่ในวงการมา
เออ
ยี่สิบ ปีแล้วเราก็ต้องแบบมีบ้างเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแต่ว่าตอนเนี้ยก็จะมีช่วงที่แบบเอ้ยทำกับไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยบางช่วงก็แบบอ่ะดูแลแต่ช่วงช่วงที่แบบพอแล้วก็คือพอแล้ว
เออ อืม
อืมตอนนี้พึงพอใจความสวยความงามเรียบร้อยแล้ว
อ่า
ตอนนี้เหรอขออีกนิดนึง <laughs> จริงๆขออีกนิดนึงเพราะว่าอ่ะเราส่องกระจกดูตัวเองทุกวันเราก็รู้ว่าแบบจุดบกพร่องของเราอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมีคนมาขอคำปรึกษาเยอะไหมเพราะว่าเราก็เป็น
เออ
expert ทางด้านนี้
จริงๆมีแล้วก็บางคนอ่ะที่มาปรึกษาทำเยอะกว่าเราอีกแล้วบอกเดี๋ยวก่อนใครต้องปรึกษาใครแต่ว่าแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็เน้นให้เขาดูแลเรื่องผิวคือดีที่สุด
เออ อืม
อ่าซึ่งคุณวุ้นให้ความสำคัญกับเรื่องผิว
อืม พื้นฐานก็คือผิวดีที่สุดนอกนั้นก็คือสิ่งที่เติมเต็มออกมาก็แล้วแต่รูปหน้าของแต่ละคนว่าขาด
อื
อันนี้เอออันนี้
อะไร
มอืม
มันเป็นการเตรียมตัวคอเจ้าสาวหรือเปล่าคะพี่วุ้น
ว้า
เฮ้ยจะบอกว่ายังไม่รู้เลยว่าแต่งเมื่อไหร่เดี๋ยวก่อน <laughs> คือถ้าเกิดแบบว่าแต่งงานเนี่ยมันก็ต้องแบบเตรียมตัวล่วงหน้าก่อนประมาณสักแบบน่าจะสามเดือนหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้คิดว่ายังไม่ใช่เร็วๆนี้
เออ
ค่ะพี่วุ้นอยากให้เล่า moment ตอน
เอออ่ะเล่าเล่า moment วันนั้นนิดนึง
แล้ว moment แล้วมีคนหัวเราะด้วยเนาะ
เป็นยัง อันนี้คำน่าจะหมดแล้วเราเป็นยังไงบ้างคะวันนั้น
เออจริงๆวันนั้นก็ก็มีความแบบสงสัยเพราะว่าเราเดินทางไปฝรั่งเศสกันเพราะว่าวุ้นไปทำงานพอดีวุ้นไปถ่ายแบบแบรนด์เสื้อผ้าแบรนด์ใหม่ของวุ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็มีตากล้องแล้วแล้วก็มีเหมือนแบบ
เออ ค่ะ
มีของมีทุกอย่างเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าทริปที่เราไปอ่ะก็คือไปปารีสเสร็จแล้วก็ไปแชมเปญก็คือที่ที่ที่เราเห็นกันในรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นคือนอกเมือง
อืม
ซึ่งตอนนั้นน่ะก็รู้สึกแล้วว่าแบบเฮ้ยเขาเพื่อนอ่ะมาถามเพื่อนอ่ะถามเยอะมากว่าเฮ้ยไปทริปนี้จะเขาจะขอไหมหรืออะไรแล้วบอกว่าเฮ้ยไม่ไม่เห็นมีอะไรที่แบบน่าสงสัยหรือว่าแบบจะรู้ไซส์แหวนได้ยังไงหรืออะไรเงี้ยก็มีคุยเล่นๆกับเพื่อนบ้างแต่ว่าสุดท้ายก็คิดว่าคงไม่น่าขอทริปนี้เพราะว่าเขาดูไม่ลกเลยแล้วจริงๆอ่ะ
อืม เออ เออ
คือเขาไม่ใช่นักแสดงถูกป่ะ
เออ
เออ
ต้องไม่เนียนต้องไม่เนียน
นักแสดงนักแสดงก็อาจจะแสดงได้ว่าเอ้ยแบบเนียนๆแต่ว่าคนนี้คือเขาเหมือนบางทีแบบเราเราก็คิดว่าเอ้ยถ้ามาถ้าถ้าจะของจริงจะซ่อนแหวนตรงไหนเพราะว่าอยู่ด้วยกันตลอด
เออ เออ
แสดง
เออ
กระเป๋า
ว่าพี่วุ้นสงสัยมาตลอดทริป
กระเป๋าก็คือ
อืม
ไม่จริงๆอ่ะไม่รู้หรอกเพราะว่าเพื่อนอ่ะมาถามก่อนไปว่าแบบเฮ้ยเขาจะขอไหมแล้วเพื่อนที่ไปด้วยกันอ่ะตอนที่ไปถึงแล้วก็ยังมาถามเราอีกว่าเขาจะขอไหมเราบอกอ้าวถ้าแกไม่รู้คงไม่มีแล้วแหละ
อ๋อ เออ เอ
คือตอนนั้นน่ะ
เออ
อ
ตอนที่อยู่ปารีสอ่ะเราคิดว่าคงไม่มี
อืม
อืม
แต่ว่าก็ไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วเพราะว่ามาทำงานเลย
อืม
เออ
เออ
จะเห็นเพื่อนๆจริงๆเขาก็เชียร์แฟนเราตลอดเลยนะคะว่าให้ขอสักทีขอสักทีขอสักที
ก็เพื่อนรู้อยู่แล้ว จริงๆอ่ะเพื่อนหลายคนอ่ะรู้ก่อนเราแบบมานานมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เลยเหมือนเชียร์จะได้แบบทำให้เราไม่ตกใจแบบรู้ไว้ว่าวันหนึ่งเธอจะต้องโดนอะไรแบบนี้
อ๋อ เออ
เออ
จริงๆย้อนกลับไปถามเพื่อนคนนั้นไหมว่าทำไมเธอถามฉันบ่อยจัง
อ๋อ
เขาบอกว่าก็จะได้เนียนๆไงเพราะว่าถ้าเกิดแบบ
อ๋อ
เออ
ไม่ถามเดี๋ยวดูแบบ เดี๋ยวดูคิดว่าแบบ
เออ
เออ
มีอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มีพิรุธ
แล้วเขาก็ถามว่าแบบเตรียมชุดมาหรือเปล่าชุด
เออ
โอ้โห
ชุดเตรียมชุดขาวมาไหม
โอ้โห เพื่อนคนนี้โป๊ะนะคะ
เพื่อนคนนี้โป๊นะ
แล้วเราก็แบบ
เพื่อนคนนี้โป๊ะเลยคุณแม่
แล้วก็มีมีมีอีกมีมีอะไรที่โป๊ะเยอะมากจนจนเรา
เออ
เออ
รู้สึกว่าโอเคเราเราแอบสงสัยเยอะมากแต่ว่าเราก็ไม่ได้คิดว่ามันเกิดขึ้น
เออ อ่า เออ
แล้วพอเหตุการณ์มันเกิดขึ้นจริงวินาทีนั้นคุณวุ้นเป็นยังไงบ้าง
เมื่อไหร่ เอาตรงนะเขาแบบพูดน้อยมากอะคือเขาแบบแทบไม่พูดเลยแบบ
อืม
เออ
แบบขอเลยอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นคือคือเหมือน
เออ คือชูแหวนเลยอย่างเงี้ยเหรอพี่วุ้น
คือเขาเราอะถ่ายรูปอยู่เพราะว่าเรากำลังแบบทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนเหมือนตากล้องเขาบอกว่าเฮ้ยมาถ่ายคู่กันเพราะว่าแบบไม่มีรูปคู่เลยเราก็เลยแบบโอเคมามามาถ่ายคู่ก่อนแล้วก็ค่อยจบอะไรเงี้ยตอนแรกอะเราใส่ชุดดำแล้วเหมือนตากล้องก็บอกว่าเนี่ยจริงๆมันชุดสุดท้ายแล้วที่เป็นชุดดำอะไรเงี้ยแล้วแล้วช่างภาพเขาก็บอกว่าเฮ้ยเปลี่ยนเป็นอีกชุดหนึ่งได้ไหมเพราะว่าอีกชุดหนึ่งอะเขาต้องถ่ายซ่อม
เออ อืม
ก็โป๊ะคุณแม่
อะไรอย่างแล้วเขาก็หลายอย่างแล้วก็อ๋อหรอต่ออะไรเงี้ยเราก็เลยไปเปลี่ยน
เออ เออ เออ
เปลี่ยนเสร็จก็ก็มาถ่ายจะได้จบ
เออ
แล้วเขาก็เดินมาถ่ายด้วยพอเดินมาถ่ายด้วยเราก็เหมือนไปกอดเอวเขา
เออ
อืมอืม
พอกอดเอวเขาก็ก็เหมือนเจอกล่องที่กระเป๋า
อ่า
เอ้
โป๊ะมา
ยอ้าวเรา
รู้
โป๊ะมา
เรารู้ก่อน
รัก
ก็จริงๆจริงๆอ่ะ
คนลุกมาคนลุกมา
ไม่ไม่รู้ตอนนั้นนะไม่รู้พอเจอปุ๊บก็เลยแบบเขาก็รู้แล้วว่าเรารู้เขาก็เลย
ก็เลยขอเลย
พูดพูดเลยแต่ก็พูดไม่รู้เรื่อง
อ่าเขาเขาเขาบอกอะไรพี่วุ้นจำได้ไหมตอนนั้น
เออ
ยังจำได้ไหม
คำพูดที่เขาขอเราอ่ะพี่วุ้น
เออ เดี๋ยวนะจะไม่ได้ขอคิดก่อนเขาบอกว่า เออเขาก็เขาก็อยู่กับเรามา สี่ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกว่าเขามีความสุขทุกวันเลยก็คืออ้ายเขิน <laughs> ก็คือหลังจากนี้หลังจากนี้ก็แบบอยากใช้ชีวิตกับเรา
เออ
เอ
เออ
แล้วเขาก็ลงไปอย่างนั้น
อ แล้วพี่วุ้นว่าไงได้ค่ะ
คุกเข่า
เราเราเขาก็ถามว่าตกลงแต่งไหม เพราะเราก็แบบฟังอยู่เราก็ไม่ได้พูดอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบกำลังแบบโอ๊ยทำไมกล้าทำแบบนี้ด้วยเธอเพราะว่าเขาเป็นคนแบบเรียบร้อยไม่
เออ เออ เออ
เออ
ไม่ไม่เคยแอคอะไรอย่างนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยพอเขาแบบทำทุกอย่างเราก็แอบเซอร์ไพรส์ตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ถามอีกทีว่าตกตกลงจะแต่งกับเขาไหมแล้วก็เออเออโอเคอะไรอย่างเงี้
อ่าอ่าอ่า
เอ
ย
ตอนตอนนั้น
ตอบแค่โอเค
อ
เออตอนนั้นหูเราไม่ได้ดับเรามีสติหมดเลยใช่ไหมพี่วุ้น
ก็ตั้งใจฟังแต่เขาไม่ได้พูดเยอะเราก็เลยถามว่าพอเสร็จจากทุกอย่างอะก็เลยถามเขาว่าจริงๆจะพูดแค่นั้นจริงๆหรออะไรเงี้ยเขาก็บอ
เออ
อืม
กว่าจริงๆจะพูดมากกว่านี้แต่ว่าแต่ว่าเขาแบบจำอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าแบบตอนนั้นแบบทั้งโยเกิร์ตทั้งน้องเนียบทั้งตากล้องทุกคนก็แบบมาแบบน้ำตาจะไหลกันหมดเลยแล้วเรายังแบบ
ตื่นเต้น เออ
งงๆอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
แล้วแต่เพื่อนๆแต่ละคนก็คือแบบว่ายินดีไปด้วย
อืม
เหมือนเหมือนคนเนี้ยเป็นคนที่เพื่อนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เชียร์
อืม
อืม
เราก็เลยเออเขาคงทำอะไรให้เพื่อนเราประทับใจเยอะ
เออ
พี่วุ้นรู้สึกไงหลายคนมองว่าคนดีน่าจะได้คนดีเหมาะสมแล้ว
ถูกต้องค่ะคนดีก็ได้กับคนดี
ว้า
เรารู้สึกไงบ้างหลายคนเชียร์คู่เราจนแบบว่าเห็นพี่วุ้นแบบ happy ขนาดนี้เราแบบ
คือจริงๆดีใจแหละเพราะว่าเหมือนทุกคนนะเขารู้จักตัวตนของเราแล้วก็รู้จักตัวตนของนิกเหมือนเขาก็รู้ว่าแบบเอ้ยเราอะเหมือนเข้ากันได้แล้วก็ไม่มีปัญหาการคบกันก็คือมีแต่เรื่องดีๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่
เขา
อืม
ทะเลาะ
ก็เลยแบบเออเชียร์ไม่ไม่ไม่เป็น toxic ไม่แบบ
อืม
คบกันแล้วมานั่งบ่นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยไม่มี
อืมอืม
อื
เออเขาก็เลยเชียร์กัน
อืมแล้วพี่วางแผนยังไงหลังจากนี้ต้องดูเลิกษ์หรืออะไรไงไหมคะ
เออ
จริงๆเนี่ยตอนนี้ก็คุยกันว่าเดี๋ยวเราเพิ่งกลับมาแบบอาทิตย์กว่าเองก็เลยยังไม่รู้ว่าตกลงเมื่อไหร่แล้วก็
อืม
คิดว่าอาจจะไม่ใช่แบบปีนี้แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวดูปีหน้าก็ต้องคุยกันว่าแบบที่ไหนยังไง
อ๋อ ต้องใช้เวลาเตรียมใช่ไหมพี่วุ้น
ใช่ไหมคะต้องใช้นะคะ
นิดนึงนะคะ
<laughs> ก็
กี่กี่ประเทศฮะจะแต่งกี่ประเทศฮะ
ว้ายก็
เอ้ ย
ไม่ยังไม่รู้เลยยังไม่ได้คุยกันเลยแต่ว่าแต่ว่าคือคงไม่จัดใหญ่โตอะไรอะค่ะเพราะว่าเพราะว่าแบบอยากแบบอบอุ่นอบอุ่นกันเลย
เออ เออ
อืมแล้วทางเขาต้องเข้าไปคุยกับครอบครัว
เออ ผู้ใหญ่
ทางเราด้วย
จริงๆเขาอะ คุยก่อนแล้วแหละก่อนเราก็ถามว่าบอกพ่อแม่ฉันอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยเราขอฉันเนี่ยเขาบอกอ๋อบอกบอกหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออทุกคนก็เก็บเป็นความลับหมดคือมีเราไม่รู้คนเดียว
อืม เออ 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 แต่ว่าเขาก็เตรียมตัวมาดีมาก
เออ
เขาเขาก็เขาก็เตรียมตัวเพราะเขาก็แบบนึกออกมาเหมือนแบบเออไม่อยากแบบให้กลับไปแล้วเดี๋ยวต้องไปบอกทีหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม อ่า
อืม
แต่จริงๆวุ้นบอกว่าโหอายุป่านนี้แล้วพ่อแม่ไม่ว่าอะไรหรอกมาขอเถอะ
ปล่อยแล้วเนาะ
<laughs> อายุป่านนี้แล้วไม่ต้องขนาดนั้นแต่เขาก็เออตามตามขั้นตอนไป
เออหวานมากเลยนะคะ moment การพอเขาขอเรียบร้อยแล้ว
จริง จริงๆต้องขอบคุณคุณโยเกิร์ตนะคะแล้วก็น้องเนียบที่แบบว่าช่วยทำภาพออกมาให้เป็นอย่างนั้นแล้วก็มีช่างภาพที่ถ่ายให้เพราะว่านิกเขาบอกคือเหมือนเขาไม่ได้เตรียมอะไรที่แบบ
เออ อืม
เยอะแยะอะนึกออกมาคือคือเขามีแค่แหวนวงเดียวอะเขาบอกเราเขาเขาเขามีแค่แหวนวงเดียวนะนอกนั้นคือแบบทุกอย่างก็คือตรงนั้นเลย
อืม อืม อืม
ไม่มีดอกไม้ไม่มีแชมเปญไม่มีแบบ
อืม เออ
ชุดอะไรเวอร์วังอะไรอย่างเงี้ยเราบอกเอ้ยเราโอเคมากเราแค่นี้เราก็แบบ happy แล้วรู้สึกว่าเขาอะตั้งใจทำให้เราจริงเลย
เออ
อืม
เออ
แล้วก็ต้องขอบคุณน้องๆที่เหมือนกับถ่ายเก็บ memory ต่างๆไว้ให้เพราะว่าตอนนั้นเราก็คือแบบอึ้งๆน้องก็ถ่ายจากโทรศัพท์นะคือไม่ได้มีการเซตแบบตากล้องตากล้องอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ เออ อ๋อ
อืม
มีน้ำตาน้ำตาไหลไหมพี่วุ้น
เขาก็มีและแล้วเราก็บอกอย่าเพิ่งเดี๋ยวฉันไม่สวยใจเย็น <laughs> ไม่หรอกคือเขาก็มีนิดนึงแล้วเราก็เราก็มีแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเอออยากเป็น moment ที่แบบไม่ไม่ไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องอะไรอยากให้ให้
เออ
ทุกอย่าง happy อะไรอย่างเงี้ย
เออแบบนี้นะคะ
โอเค
ขอบคุณนะคะรู้ว่าทุกคน
เออ
ออกเรือ
เชียร์แหละแหม
เชียร์แม่ขอบคุณค่
เออ
แต่ว่าเดี๋ยวถามเขาเองเดี๋ยว
ะ
เออ
เดี๋ยวเราต้องเจอกับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออต้องคุยกับเขา
เออตอนนี้นักข่าวหลุดโฟกัสไปที่แฟนพี่วุ้นเยอะนะคะ
เออ
เออ
ดีมากเลยค่ะงานดี
แล้วค่ะ เอ้ยเหรอเขาเขาแบบเราก็ถามว่าเออช่วงนี้แบบถ่ายรูปออกมาดูดีขึ้นเขาบอกอ๋อ
เออ
เออ
เขาก็แบบลดนิดนึง
เอ
เอ
จะได้แบบ
อ
อออร่าเจ้าบ่าว
<laughs> จะได้ออกมาดูดี อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาเขาก็ก็คือทุกคนก็บอกเออเขาแบบดูดีขึ้นเพราะว่าแรกๆเขาแบบเหมือนแบบน้ำ
อืม
เออชับบี้หน่อย
หนักขึ้น
อืม
มีหน่อยอะไรเงี้ยเขา
เออ
จริงๆพี่วุ้นคิดว่าสี่ปีมันโอเคสำหรับเรามาเพราะว่าสำหรับหลายครั้งพี่รู้สึกว่า
ก็ค่อยๆลด
มันยังต้องทำธุรกิจนู่นนี่นั่นเอาวันนี้มันคิดว่ามัน
จริงๆตอนแรกอ่ะวุนวุนก็คิดนะว่าวุนก็ไม่ได้คาดหวังแล้วว่าจะต้องแต่งงานหรืออะไรอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าในวัยเนี้ยวุนก็โฟกัสงานเยอะแล้วก็มีเขาเป็นกำลังใจเป็นความรักที่ดีอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
ก็ต้องต้องแบบ ต้องขอบคุณที่เขาอยากให้เกียรติเราด้วยแหละเพราะว่าเขาอยู่กับเราเขาก็
อืมอืม
เขาก็เหมือนมีความรู้สึกว่าอยากจะให้เราแบบ มีความสุขกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราบอกเฮ้ยทุกวันนี้เราดีอยู่แล้วแต่ว่า
อืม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 
เขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างคิดอะไรตามขั้นตอนประเพณี
อืมอืมอืม
เขาก็เลยอยากขอเป็นเรื่องเป็นราวมาก
ผู้ชายคนนี้อะไรเติมเต็มกับความเป็นผู้หญิงเก่งอย่างเรา
จริงๆอ่ะเราเหมือนแบบได้เพื่อนสนิทมาอีกคนนึงเพราะว่าเขาคุยได้ทุกเรื่องแล้วเราไม่ต้องกลัวว่าคุยอะไรกับเขาแล้วเขาจะ เหมือนกับงอนเราหรือว่าจะแบบคิดอะไรแตกต่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุยไปมันเหมือนแบบคอมโพไมซ์เติมเต็มซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วหลายๆอย่างก็คิดเหมือนกันมันก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรแต่ไม่รู้หลังจากนี้จะมีอะไรไหม <laughs> แต่ว่าขอขอให้มันเป็นอย่างนี้ตลอดไป
อื ม อื ม อืมอันนี้แม่พระพระรัศมีจัดให้ไหมครับหรือว่า
อุ้ยตายแล้วมีแต่คนถามเรื่องนี้
เออใช่ใช่
เออ
เราบอกว่าคือคือวุ้นบอกแต่แรกแล้วว่าวุ้นอ่ะไม่เคยขอความรักจากจากใครเลยแบบจาก
อืม
เรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าวุ้นรู้สึกว่าเรื่องแบบนี้ต้องใช้ความสามารถของเราหรือแต่ว่าแต่ว่า อีก part หนึ่งพระแม่อาจจะประทานให้เราก็ได้
เออ
เพราะว่าทุกวันนี้เราก็มีความสุขดีกับคนคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เลยคิดว่าอ่ะมันก็ไม่แน่ว่าอาจจะมาจากท่านก็ได้เพราะเรา
อ่า
นับถือท่านอยู่แล้วคือแบบศรัทธาอยู่แล้วแต่ว่าส่วนใหญ่จะขอเรื่องงานและธุรกิจมากกว่า
เออ เออไม่ได้ขอโดยตรง
ไม่ได้ขอโดยตรงแต่ว่าก็ขอให้อ่ะสมมติว่าเราเราแบบเอออยากให้มีความสุขทุกอย่างราบรื่นอะไรแบบนี้เรื่องความรักก็อาจจะเกี่ยวข้อง
อ่า เออ อ่าอ่า
เหมือนกันเพราะว่าก็เป็นสิ่งสำคัญในชีวิตเรา
เออ
แต่ก็แห่ไปไหว้ตามพี่วุ้นอีกไหม
โอเค
ได้กันบ้างไหมอ่ะ
ไอโทรคุณแม่
ไปแบบไอโชว์อยู่ค่ะไอโชว์
เออ
แล้วเขาเขาได้กันบ้างไหมคะ
คุณแม่
คุณแม่ยังไม่ส่งให้เลย
อ๋ออันนี้
ไม่หลายคิว
ยังไม่ถึงคิว
ขอเหมือนกันเหรอ
หลายคิว
อ่ะคิวเยอะช่วงนี้
ยังยังเหรอโอเคโอเคไปขออีก
เออมีวิธีไหมพี่บุญมีวิธีไหมที่
เออ
เธอ
จะแบบ
มีทางลัดไหมฮะพี่วุ้น
หรือเธอไปถาม เดี๋ยวเธอไปถามคุณนิกไหมหรือเขาขอฉันมา
เออว้ายเลิศเกิน
เนี่ยผู้ชนะผู้ใดก็ได้
เรา ไม่เราแซวเราแซวเขาบ่อยมากอะว่าแบบคนอะหาว่าฉันไปขอเธอมาจากพระแม่นะอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเธอขอฉันหรือเปล่าหรือเธออะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ เออ
เขาตอบว่าอะไร
เขาบอกก็ไม่แน่นะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
นี่คือคำตอบค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะพี่วุ้น
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตค่ะพี่
ไม่แต่ว่าเดี๋ยววัน